สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านน้องสแมนต้านำแกงป่าหมูสับใส่มะเขือขื่นมาฝากทุกๆท่านค่ะ นี่คือส่วนผสมที่คุณต้องเตรียมค่ะ ในขั้นตอนแรกให้คุณยกกระทะตั้งไฟให้ร้อน และใส่น้ำมันตามลงไปสองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันร้อนได้ที่แล้วให้ใส่พริกแกงตามลงไปค่ะ และให้คุณผัดจนกระทั่งพริกแกงมีกลิ่นหอม ในขั้นตอนต่อมาให้ใส่หมูสับตามลงไปค่ะ และให้คุณผัดผัดจนกระทั่งหมูสับเกือบสุก ต่อมาใส่น้ำเปล่าตามลงไปค่ะ หลังจากนั้นให้คุณรอให้น้ำแกงเดือด ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ ผงปรุงรส เกลือป่น และน้ำปลาค่ะ ต่อมาใส่กระชาย ใส่พริกไทยอ่อน ใส่มะเขือขื่น หลังจากนั้นให้คุณคนๆส่วนผสมให้เข้ากัน ต่อมาใส่พริกขี้หนูสด และในขั้นตอนสุดท้ายใส่ใบกระเพราตามลงไปค่ะ และให้คนๆส่วนผสมให้เข้ากันอย่างเบามืออีกครั้ง แกงป่าหมูสับใส่มะเขือขื่นสำหรับวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ